สวัสดีครับท่านรองเลขาอย.ท่านสุภัทราครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณถนอมค่ะ
ครับเข้าใจว่าท่านเองก็คงถูกตั้งคำถามเยอะถามบ่อยมากเหมือนกันนะครับว่าจะปลูกยังไงให้ถูกกฎหมายเรียกว่าเห่อได้ไหมครับท่านรองครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นกระแสนะคะ อยู่ในสังคมก็มีประชาชนนะคะ หลายภาคส่วน มีความสนใจที่จะปลูกนะคะ ปลูก บางคนก็สนใจกัญชา บางคนก็สนใจกัญชงนะคะ
ครับ
ก็ ก็นำเรียนนะคะว่า ทั้งกัญชาและกัญชงเนี่ยนะคะ นโยบายรัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ ก็ คาดหวังว่าจะเป็นพืชที่มีประโยชน์ทางการแพทย์และทางเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องเรื่องของกัญชา อันนี้พูดถึงกัญชาก่อนนะคะ
ครับ
กัญชาเนี่ยชัดเจนว่าในกฎหมายตัวพรบยาเสพติดให้โทษ ฉบับเจ็ดที่มีผลใช้เมื่อ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยวัตถุประสงค์ชัดเรื่องกัญชาว่าตอนขออนุญาตปลูกนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์และศึกษาวิจัย ส่วนกัญชง
ครับ
กัญชงเนี่ยมีกฎกระทรวงเฉพาะของกัญชงออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ที่ผ่านมานี่เองประมาณสองเดือนนี้นะคะ กฎกระทรวงกัญชงเนี่ยเอ่อมีความ
ครับ
ยืดหยุ่นนะคะมากกว่าก็คือใช้ประโยชน์ได้กว้างขวางกว่ากัญชา คือใช้เพื่อปลูกเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อทางอุตสาหกรรมพาณิชย์เพื่อวิจัยอะไรได้หมดนะคะ เอ่อกัญชาเนี่ยคุณสมบัติของผู้ที่จะมาขออนุญาตปลูกได้เนี่ย ในตัวพรบยังยังคงเอ่อล็อกอยู่นะคะว่าต้องเป็น หน่วยงานรัฐจับมือกับวิสาหกิจชุมชน หรือมหาวิทยาลัยที่มีหน้าที่ศึกษาวิจัย หรือทำการเรียนการสอน
ครับ
เพราะฉะนั้นการอนุญาตปลูกกัญชาในขณะนี้นะคะ เอ่อประชาชนทั่วไปยังคงต้องรวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วไปจับมือกับหน่วยงานรัฐแล้วถึงขออนุญาตปลูก
ครับ
ปลูกเพื่อวัตถุประสงค์หลักคือทางการแพทย์แล้วก็วิจัย ส่วนกัญชงตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรประชาชนทั่วไป นิติบุคคลบุคคลธรรมดาสามารถมายื่นขออนุญาตปลูกกัญชงได้
ครับ
ค่ะอันนี้คือความต่าง
กัญชงนี่ กันกัญชงถ้าเอาผมแยกแยกสองตัวเลยนะครับท่านรองครับเอากัญชงก่อนเลยนะครับถ้าถ้าผมหรือใครจะปลูกกัญชงเนี่ยเดี่ยวเดี่ยวคนเดียวไปขออนุญาตปลูกได้ไหมหรือต้องไปรวมกลุ่มและถ้าไปต้องไปขออนุญาตจากใครครับท่านครับ
ค่ะ เอ่อ กัญชงเดี่ยวๆมาขออนุญาตได้
ครับ
คุณถนอมเป็นบุคคลธรรมดาก็มาขออนุญาตได้เป็นบริษัทกอไก่ขอไข่คอควายก็มาขออนุญาตได้
ครับ
ตอนยื่นคำขอเนี่ยนะคะมายื่นที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดณสถานที่ตั้งที่ที่จะปลูก
ครับ ครับ
แต่แต่ตอนยื่นคำขออนุญาตเนี่ยนะคะ เราจะมีเอ่อ เอ่อมีการถามนะคะว่าคุณจะปลูกเนี่ย เอ่อด้วยเมล็ดพันธุ์จากไหนนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณกำลังขออนุญาตปลูกกัญชงนะ ไม่ไม่ใช่เอากัญชามาสวมนะคะ แล้วก็ปลูกด้วยวิธีไหน
มาสวมกันกัญชงเออ
ปลูกด้วยวิธีไหนนะคะ
ครับ
กลางแจ้งกรีนเฮาส์โรงเรือนนะคะ หรือระบบปิด ปลูกจำนวนกี่ไร่จำนวนกี่ต้น ปลูกแล้วคุณจะขายต่อให้ใคร
ครับ
วัตถุประสงค์อะไร อันนี้คือคือในในเรื่องการอนุญาตเนี่ยเราจะชัดเจนนะคะ ว่าจะต้องมีที่มาที่ไปทั้งหมด เพื่อให้กระบวนการทั้งหมดเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบป้องกันไม่ให้รั่วไหลไปในทางที่ผิดได้
อันนี้อยู่ในคำขอทั้งหมดจะต้องบอกที่มาที่ไปถูกไหมครับท่านแล้วก็ไม่จำไม่จำกัดไม่หนึ่งใครก็ได้นะครับเป็นบุคคลก็ได้วิสาหกิจก็ได้บริษัทห้างร้านอะไรก็ก็ได้หมดแต่ต้องมีรายละเอียดว่าเอาของมาจากเอาเม็ดมาจากไหนปลูกเท่าไหร่ปลูกที่ไหนแล้วเอาไปให้ใคร
ค่ะ ถูกต้องค่ะ